หลายคนวิพากษ์วิจารณ์สงสัยต้องเปลี่ยนยกวอร์ดที่พูดอย่างนี้เพราะว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะแต่งกายเนี่ยเหมือนพยาบาลแล้วกำลังดื่มแอลกอฮอล์อยู่ตอนนี้กำลังตามตัวกันอยู่นะฮะไปดูคลิปนี้เลยครับ
แนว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  แนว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 
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะเต็มคาราเบลเลยตามเพลงเลยฮะคนวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะคลิปนี้ที่คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยแหละฮะคือแต่งกายคล้ายๆกับพยาบาลฮะ แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์อยู่ลักษณะเนี่ยคุณผู้ชมฮะเหมือนสถานพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ได้มีแค่คลิปเดียวคุณผู้ชมฮะ มีอีกคลิปหนึ่งอันนี้เป็นปาร์ตี้เลย แล้วอยู่กันยกวอร์ดอะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าเป็นงานเลี้ยงงานเลี้ยงอยู่ในวอร์ดของโรงพยาบาลฮะ แล้วมีข้อความเขียนแบบนี้ฮะ เขาเขียนบอกว่าปาร์ตี้คริสต์มาส
อืม
ขอผ่อนคลายบ้างเนาะ ผ่อนคลายกันแล้วให้บริการประชาชนให้ดีเหมือนอารมณ์กันหน่อย
แต่
เนี่ยคุณผู้ชม
คือที่สงสัยมากคือลักษณะ background อะค่ะ
ครับ
สถานที่อะ ข้างในสถานพยาบาลเห็นไหมคะ ข้างหลังที่เป็นเคาน์เตอร์เป็นตู้ต่างๆอะเออ
ใช่ฮะ อ่าดูจากล็อกกงล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่ามันเป็นโรงพยาบาลหรือเปล่าอันนี้ตามข่าวยังไม่ได้รับการยืนยันเพราะกำลังติดตามกลุ่ม คาดว่าเป็นพยาบาลพวกนี้อยู่เขาบอกเป็นโรงพยาบาลภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพอคนเห็นคลิปสองคลิปนี้เขาบอกเขาไม่สบายใจมากเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือ ถ้าจัดเลี้ยงกันในโรงพยาบาลเนี่ยมันได้เหรอนี่ฮะมันบ่ได้สาวพยาบาลกินเบียร์ในหน้าที่คือเราไม่ว่ากันนะฮะบุคคลทั่วไปก็มีสิทธิ์ที่จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ว่าต้องไม่ใช่เวลาปฏิบัติงานและต้องไม่สวมใส่ชุดพยาบาลแบบนี้เพราะคนหลายคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า เสียดายชุดและก็หมวกที่ใส่อยู่นะฮะ แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมฮะ โซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เสร็จสรรพปั๊บทีนี้มันมีความผิดตามพรบควบคุมแอลกอฮอล์เต็มๆฮะ บางคนบอกเลยฮะสงสัยต้องเตรียมรับพยาบาลใหม่ยกวอร์ดแน่ๆสำหรับการดื่มแอลกอฮอล์ในโรงพยาบาลถือว่ามีความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาจะมีสถานที่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คุณผู้ชมอ่านหมายเลขสองให้ดีฮะอยู่ที่หน้าจอคือหนึ่งก็คือห้ามดื่มมีอะไรบ้างวัดหรือว่าสถานที่ประกอบศาสนกิจ สองคือสถานที่บริการสาธารณสุขของรัฐโรงพยาบาลใช่ไหมล่ะ เข้าข่ายนะฮะคุณผู้ชมสถานที่ราชการอ่ะยกเว้นที่พักส่วนบุคคลสถานศึกษายกเว้นสถานที่ที่พักส่วนบุคคลปั๊มน้ำมันสวนสาธารณะของทางราชการและสถานที่อื่นตามที่รัฐมนตรีประกาศ
อืม
มีความผิดนะฮะฝ่าฝืนอาจมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับตอนนี้หลายคนกำลังตามหาอยู่นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่ามันไม่เหมาะสมแต่เราไม่รู้ว่าเป็นพยาบาลจริงหรือเปล่าแต่บรรยากาศโดยรอบเหมือนโรงพยาบาล
เห็นแล้วไม่สบายใจ เดี๋ยวรอตรวจสอบนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้